ทำไมฮอร์ครักซ์ของโวลเดอมอร์ถึงมี7ชิ้น ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฮอร์ครักซ์นั้นเป็นที่กักเก็บวิญญาณส่วนหนึ่งของผู้ที่ทำมัน ซึ่งถ้าฮอร์ครักซ์ยังไม่ถูกทำลาย เจ้าของฮอร์ครักซ์นั้นก็เรียกได้ว่าแทบจะเป็นอมตะ แต่เคยสงสัยไหมว่าทำไมลอร์ดโวลเดอมอร์ถึงทำเพียงแค่7ชิ้น ทำไมถึงไม่ทำ10ถึง20 ชิ้นไปเลย เรื่องนี้มีคำตอบหลักๆอยู่2ข้อ อย่างแรกคือ ตัวของลอร์ดโวลเดอมอร์นั้นมีความเชื่อว่า เลข7นั้นเป็นเลขแห่งเวทมนต์ เป็นตัวเลขที่ทรงพลัง จากการที่มีคำพูดหนึ่งที่เขาได้ถามกับศาสตราจารย์ชลักฮอนว่า ถ้าจะแยกวิญญาณออกเป็นหลายๆส่วน เลข7ไม่ใช่เลขวิเศษที่มีพลังอำนาจสูงสุดหรอกหรือ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งนั่นคือ ในการแยกชิ้นส่วนวิญญาณหนึ่งครั้ง จะส่งผลให้ความเป็นมนุษย์ของผู้สร้างเกิดการเปลี่ยนแปลง เป็นการถดถอยไปสู่ความชั่วร้าย และจะแสดงออกทางกายภาพ จะสังเกตได้จากทอมลิดเดิลที่สูญเสียใบหน้าอันหล่อเหลา กลายไปเป็นใบหน้าที่คล้ายงู หลังจากการแบ่งวิญญาณออกไปถึง7ชิ้น